ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นคนแก่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายฝันเลขเด็ด วันนี้เรามาทำนายฝันสำหรับผู้ที่ฝันเห็นคนแก่ ฝันเห็นคนแก่ทั้งหญิงหรือชาย ทำนายฝันได้ว่า ฝันเห็นคนแก่ ทำนายฝันได้ว่า คนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณต้องแก้ไขปัญหา ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นคนที่ก่อ ดังนั้นต้องค่อยๆคิด หาทางแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่อย่าได้ไปถือโทษโกรธผู้เยาว์วัยผู้นั้นให้มากนัก โบราณท่านว่า สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ดังนั้นให้เราผูกมิตรกันไว้จะดีกว่า ในด้านของการงานนั้น เอาเป็นว่าระยะนี้หายใจได้ไม่ทั่วท้องเท่าไหร่นัก เนื่องจากธุรกิจที่กำลังจะทำไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนื่องจากหลายๆปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะขัดใจไปบ้างในระยะนี้ แต่ยังไม่ถึงเสียหายอะไรมากมาย การเงินยังพอมีโชคให้ชื่นใจอยู่บ้าง ลูกหนี้ที่รักของคุณจะนำเงินที่ยืมมาคืน ดังนั้นในด้านการงานและการเงินนั้นถือว่าหยวนหยวนกันไปก็แล้วกัน ในด้านของความรัก ความรักเป็นเรื่องที่แต่ละคนรักมากไปก็ไม่ดีนัก รักน้อยไปก็ไม่ดีนัก รักมากไปรู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอก ส่วนคนโสดนั้นต้องระวังไว้ เราอาจจะเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว สำหรับเลขเด็ดของผู้ที่ฝันเห็นคนแก่นั้น ได้แก่ ห้าหก เก้าแปดสอง และ สองศูนย์หนึ่ง ใครที่ฝันเห็นคนแก่ทั้งหญิงและชาย ก็ลองนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ คุณอาจจะได้รับโชคในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเราต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ